หนึ่งเรื่องสำคัญก่อนเริ่มสร้างช่อง TikTok ค่ะ โค้ชวาสนาสโตจานอฟสกี้ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่ช่องโค้ชวาสนาสอนสร้างธุรกิจความรู้ หรือโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้เจ็ดหลักนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้ววันนี้ค่ะโค้ชเอาความรู้เอาเคล็ดลับค่ะ ที่จะมาบอกทุกคนนะคะ ก่อนที่มือใหม่ทุกคนจะเริ่มเข้ามาสู่โลกของ TikTok ก่อนที่จะเข้ามาสร้างช่อง TikTok นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้อย่างมากๆนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะที่มันสำคัญคือการที่คุณค่ะ จะต้องมีภาพสวยๆ ที่เป็นภาพเห็นเพียงแค่จากหัวลงมาแค่ครึ่งตัวนะคะ คุณจะต้องเตรียมภาพนี้ไว้ให้ชัดเจน และต้องเป็นการใส่เสื้อที่สีสดใส background เนี่ยค่ะสะอาดสะอ้าน และก็เป็น background ที่เป็นสีดึงดูด และเสื้อที่คุณใส่ก็ต้องเป็นสีที่ดึงดูดด้วยนะคะ จะสามารถทำให้คุณค่ะ โดดเด่นบนช่อง TikTok ในการสร้างช่องในการสร้างโปรไฟล์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ และค่ะ คุณจะต้องใส่ข้อมูลนะคะ ที่จะต้องเติมลงไปในโปรไฟล์ว่าช่องของคุณเนี่ยค่ะ สื่อเรื่องอะไร ช่องของคุณทำอะไรนะคะ โค้ชแบ่งปันทุกคนไว้แล้วว่า ชื่อช่องของโค้ช โค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้เจ็ดหลัก โค้ชวาสนาสอนสร้างธุรกิจความรู้ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ ซึ่งคุณจะต้องมีช่องของคุณให้ชัดเจนว่าคุณต้องการเข้ามาบนโลก TikTok เนี่ยค่ะ คุณจะเป็นใคร ซึ่งจะต้องชัดเจน เพราะว่าช่อง TikTok ค่ะ เขาจะ ไม่โอเคเลยถ้าคุณทำช่องแบบมั่วๆ เขาจะส่งไปไม่ถูกทิศไม่ถูกทาง เขาจะส่งไปหาคนค่ะ เขาก็ไม่รู้เขาจะส่งหาใคร เพราะว่าคลิปของคุณค่ะ มันสเปะสปะนะคะทุกคนค่ะ และอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นบน TikTok แล้วนะคะ ขอให้คุณค่ะทำโปรไฟล์ของตัวเองให้สวย ทำโปรไฟล์ของตัวเองให้โดดเด่น และตั้งค่าในทุกๆจุดก่อน ก่อนที่คุณค่ะ จะไปเริ่มอัพคลิป จะไปเริ่มโพสต์ต่างๆนะคะ และสิ่งที่ TikTok นะคะ เขาชอบคือการทำคลิปวิดีโอสั้นค่ะ สิบห้า วิ หกสิบ วิ หรือ สาม นาทีค่ะ ซึ่งคุณสามารถที่จะอัพคลิปได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งช่วงนะคะ หนึ่งคลิป สี่ ชั่วโมง หนึ่งคลิป สี่ ชั่วโมงค่ะ TikTok เขาก็จะทำการประมวลผลและก็ส่งไปรษณีย์นะคะ ไปหาคนที่เขามีความคิดและมีความเห็นแบบเหมือนคุณ โอเคนะคะ ถ้าคุณนะคะ เริ่มเข้ามาสร้างช่อง TikTok คุณจะต้องทำเรื่องนี้เป็นด่านแรกเป็นสิ่งที่สำคัญก่อนที่คุณค่ะ จะอัพคลิปนะคะ ไปตั้งค่าให้เรียบร้อย ตั้งค่าโปรไฟล์รูปสวยๆ ตั้งค่าในเรื่องของโปรไฟล์ที่คุณทำอะไรให้ชัดเจนใส่ช่องทางการติดต่อให้เรียบร้อย โอเคไหมคะทุกคนค่ะ และท่านไหนค่ะที่อยากจะเรียนรู้แบบเจาะลึกเลยนะคะ โค้ชมีคอร์สสอนทำออนไลน์นะคะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างช่อง TikTok ปั้นช่อง TikTok ค่ะ ให้ดังให้ปังโอเคนะคะ โค้ชก็จะมีคอร์สออนไลน์ให้กับทุกคนนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้อยู่ในคลาสนี้ค่ะ แล้วถ้ามาเจอกันนะ